Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล Vtec Gear Auto ปี สองพันสิบแปด โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยมาก ๆ เลยค่ะ มือแรกไมล์แท้ประวัติเช็คศูนย์ตลอดค่ะ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้า กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock push start แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลเครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี กล้องส่องถอยก็มีค่ะ ฟรีดาวน์เนี่ยคันนี้ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นหกพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังก็กว้างมาก ๆ เลยนะคะ นั่งสบายและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เครื่องช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์หมด ได้เครื่องยนต์ พันแปดร้อย ซีซี เบนซินค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ